ใครกำลังหาเคสใส่คู่กับ Flip 7 Vgadz แนะนำแบรนด์ VRS Design เคสจากเกาหลีเลยครับ แบรนด์นี้บอกเลยว่าเขาเน้นปกป้องรอบตัว ฟังก์ชันครบ เขาทำออกมาพิเศษสำหรับ Flip 7 โดยเฉพาะ คือส่วนที่ปกป้องฝาพับครับ VRS ออกแบบมาให้พับเปิดปิดได้ลื่นไม่มีติดเลย ฝาหลังเนี่ยจะมาเป็นเคสทึบ ตัวขอบก็จะมีความเรียบ โค้งมนพอดีกับตัวเครื่อง ขอบเลนส์กล้องเนี่ยยกสูงพอดีกับตัวกล้อง วัสดุที่เขาใช้จะเป็น TPU และ PC แบบพรีเมียม ให้สัมผัสที่แน่นและแข็งแรงมากๆ ด้านหน้าที่เป็นจุดเด่นของ Flip 7 เขาใช้เป็นกระจก Temper Glass อันนี้ built-in มาให้เลย และมาพร้อมกับแม่เหล็กที่ด้านหลัง ใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมหรือว่า MagSafe ได้เลยครับ VRS จะมีให้เลือก 2 รุ่นนะครับ รุ่นแรก Terra Guard Modern Halo ตัวนี้เป็นเคสทึบ จะเน้นกันกระแทกรอบด้านครับ ส่วนอีกรุ่น Modern Go เพิ่มเติมคือตรงฝาพับ สามารถเปิดออกมาใส่บัตรได้สูงสุดถึง 2 ใบเลย ใครสนใจก็จัดได้ที่ Vgadz หรือหน้าร้าน The Gadget ทุกสาขาเลยครับ